เพลง
ใจดีเหรอ
แม่นางน้อยวนะบัวทอง
สบายดี แม่นางน้อยมารับบัวทอง
โดยสบายดีเพิ่น
สบายด
สบายดีพี่นุกุล
ี เพียงกุล
โดยติดตามน้องร้อยอยู่บ่น้อพี่นุกุล
ติดตามนางลอยอยู่เนาะ
หรือว่าอะไรคาเวีย
คาเบียกเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุคู่สุคนพี่น้องเอ้ย
ใจดีค่ะทุกคนทุกคน
ตอนนี้นางร้อยกุ้มใจหนักใจ
นางลอย หนักใจ
บ่มีสังกะสีสิมุง
บ่มีจังสีสิมงบ่
กุ้มใจแห้งนางเอาคือขึ้นทางขนาดนั้นน่ะ
เพลง สบายดีปันบ่ให้ขึ้นบ่ขึ้น
อืมจิตอยู่บ่โดนเด้อพี่น้องตรงนี้เนาะเพราะว่าทางบ่ได้พลอยมากวดเนาะ
กวดก็ได้
มื้อเช้านี้ค่อยกวด
กวดแล้วบ่
โดยนี่ขึ้นใหม่
สบายดีพี่น้อง FC นางลอย สบายดี
สบายดี
โดยโดยเอา
FC
ผู้รักผู้ใหญ่ใจดีโดย
บ่าวลาว พอรักพญายใจดี
โดย
เพลง
ใจดีเหรอ
แม่นางน้อยวนะบัวทอง
สบายดี แม่นางน้อยมารับบัวทอง
โดยสบายดีเพิ่น
สบายด
สบายดีพี่นุกุล
ี เพียงกุล
โดยติดตามน้องร้อยอยู่บ่น้อพี่นุกุล
ติดตามนางลอยอยู่เนาะ
หรือว่าอะไรคาเวีย
คาเบียกเนาะผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุคู่สุคนพี่น้องเอ้ย
ใจดีค่ะทุกคนทุกคน
ตอนนี้นางร้อยกุ้มใจหนักใจ
นางลอย หนักใจ
บ่มีสังกะสีสิมุง
บ่มีจังสีสิมงบ่
กุ้มใจแห้งนางว่ะ
บุญเพลงสบายดีปาลุงกันเลยลูก
สบายดีแล้วสบายดีปะลุง อืม
โดย
สบายดี
กะบ่าวลาวเว้าเลยเด้ว่าสิเอาหยังมุงก่อนสิเอา คือบ่าวเวียงว่าเอาผ้าตังมุงก่อนเด้อว่าซั่น อยากเออ
สังกะสียังบ่มีบ่
อยากขึ้นอยู่เอาผ้าตังมุงก่อน
บอทา ทาสังกะสีก่อน
<coughs> เนาะหาสังกะสีก่อนสิได้อีดอก
โดย ได้หรอว่าเฮ้ย
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆตะปอกตะปูนี่ก็ เก็บได้เฮ้ย
เก็บนำ
เก็บเลยไปชีทิมสาย
บ่ให้ถิ่ม
เศษปงเศษแป้งน่ะก็เก็บเด้อบัดแล้วที่เขาตัดกุดุดกิติดน่ะ
ๆโดย
มันมีประโยชน์เบิดเด้
โดย
เฮ็ดเตียงก็ได้
เฮ็ดเตียงก็ได้เฮ็ดตั้งนั่งเด้ตั้งนั่งน้อยๆนะตั้ง
ตั้งนั่ง
อืม
จะนั่งแบบนี้อ่า
โดย
คอยให้เจ้าเห็นเอาอยู่อันหนึ่ง
รอให้ไหม้เขาแล้วก่อนเขาแล้วเฮือนก่อนจังสิตัด
เนาะ จากอันสองอัน
โดย
เจ้ามานั่งอยู่เฮือน
แม่นจังสิตัดแล้วก็
เศษเด้แบบเศษไม้เศษหยังมันบ่อึด
เดี๋ยวบาลาวสิเฮ็ดให้เจ้าอีกเด้อ
น่ะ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 
สิเฮ็ดเตียงนั่งให้ตั้งนั่งให้มัน
ตั้งนั่ง
เฮ็ดเตียงก็ได้อยู่คะแนนว่าไม้
พยายาม
ได้กันไม่หลาย
มี
เศษใหม่เด้เฮ็ดนั่นในเฮือนเขาก็ยังเอาเศษใหม่มาเฮ็ดเตียง
อืม
เฮ็ดเฮือนแปลงในเตียงอันนั้น
จะปลุกไอ้ฉันตึกนี่นะเอา
บ่อยากกินข้าวเลยแม่นบ่
ใคร
นั่งลอยน่ะ
ไม่อยากกินข้าวเลยอิ่มเลย
กินขนมอิ่มเลย
อิ่มเลย
อันนี้คือสิแม่นมีแต่เสื้อผ้าซุมเจ้าเนาะครอบครัวซุมเจ้าเนี่ยฟาดยังยายอยู่นี่
โดย
บรรยากาศดีพี่น้องเอ๋ยอยู่นี่ FC และคุละคนก็ว่ามัก
ทำเลดี
มักอยู่แบบเงียบๆธรรมชาติแบบนี้หั้นนะ
ตรงไห้ตรงหน้า
แม่น
โดย
แต่ว่าดินตอนนี้ โอ้ แบบเขาเจ้าเป็นส่วนโตขนาดเลยพี่น้อง สงสัยแบบเขาเจ้ามีเงินแน่หั้นล่ะ
เป็นเงิน
ดินข้างหลังเจ้านี่นั่งลอยเพิ่นเฮ็ดนามักจับใส่เบิดใส่ลักหัว
โดย
ใส่แบบถี่ได้แหละ
โดย
น้ำมักจับก็เจ็ดห้าวพู้ป๊าดโตไปลึกอีหลี
ยัง
คืบหนึ่ง
เขาเจ้าอือเจ้าเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อน้ำมักจับกระดอกกระเดี่ยแท้นี่ <coughs> ราคาเจ็ดหมื่น
อยากว่า อยากว่าบ่อยากให้ใครเขาเลยเนาะ
สร้าง แม่นดินทางหลังนี่เป็นดินของอันเจ้าของที่ที่ขายนางลอยนี่แหละสร้างโงดหั้นน่ะขายเจ็ดหมื่นพี่น้องเอ้ยปะลืดปะลือ
เราก็ดินได้เราก็ย่อยคายอ่ะเนาะ
คือเว้นนอนสะบุญมี แต่เก่ากินข้าวกินนมแล้วก็นอนเนาะเก่ากินข้าวกินนมแล้วก็นอน
เย็นเลยค่ะเย็นเลยค่ะ ผัดให้มันเย็นเลยค่ะ
มานอนแล้วมันอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วบ่นอน
โดยตอนแรกมันสิมา
ระวังเด้ ระวังได้โง่ยตึมลงอยู่ได้นี่ทางหน้านี่
บ่ง้อย
บัดสิเป็นคือตอนน่ะได้ล้มอยู่ในเตียงน่ะโง่ยตึมโลดนั่นพอเด้อเจ้ากินขนมน่ะ
อันนี้ไอแต่คืนนี่มันหาไอไอมันหา
สีหน้าเปลี่ยนเลยได้หานางงั้น
เจ้าอย่าเจ้าแต่เจ้าเสื่องไว้โลดขนม
เด้ๆน่ะขาหมดในลูกในในหัวน่ะ
โดย
ในหัวลูกน่ะขาดูหมดน่ะมันสิเข้าหูลูก
การกินแหละไอ้ได้กลางคืนให้สิบ่ได้นอนกินขนม
มันไอได้แต่คืนนี่คิดแล้ว
เขาว่าอย่ากินไปให้เอามากินอีก
อืม
มันเห็นแล้ว มันจะกินมันจะเห็นไม่ได้
เชื่องไว้บัดให้เห็นบอกมันเบิดแล้วสิ
โดย มันหาย
ให้เศร้าก่อนยังให้กิน
ไอแต่คืน
ใส่ ใส่ชุดใหม่เลยบ่นี่น่ะ
ชุดใหม่เบิด
โดย
ทั้งเอื้อยทั้งนอกมีชุดใหม่เบิดเลยนี่
เออ เหลือแต่แม่เนาะ
สิซักเลยอันนี้มันเปื้อน เขาไม่ได้เปิด สบู่ได้สมัดเลยสบู่สด
สบู่เลยเด้ซื้อมาเป็นแพ็คอยู่เห็นติมื้อนี้นะ
ในนั้นเขาบ่เห็นนะ
อันนี้ผมดูสบู่สิเบิดแล้วว่าซั่น
เขาเห็นแต่เสื้อนะ
แอบใส่สบู่ก็มี
โดย
แนวคัดโตก็มี
โดย
คอยบอกไว้เจ้าของบ่ฟัง
สบู่ก็มี
ยาสีฟันก็มี
ยาสีฟันแปรงสีฟันก็มี
มีเบิดเอามาชื่อมาให้เบิดเลย
ซันไลต์ล้างถ้วยน่ะเห็นอยู่บ่
เห็นแล้ว
ฝอยขัดถ้วยก็มี ถ้วยก็มี
เห็นแล้ว
โอ้ก็มี
กัง นี่กังใส่เสื้อผ้าลูกนี่น้อยๆเวลาเจ้าซักแล้วเจ้าก็ใส่กังลงมาแขวนมาห้อย
โดย
อันนี้
อืม
อันนี้
นี่ไงเอ้ย
โอ้ไปถมพูพู
หนักเลยนะนางบุญมีนี่
นี่นะ นะ
บุญเพ็ง อาการบ่ดีเลยเด้อบุญเพ็งนี่
นี่เลยเก็บกัน
บุญเพ็งบ่อยากกินข้าวบ่หึ
บ่อยากกินข้าวบ่บ่กินอิ่มขนมแล้วไม่อยากแล้ว
อืม
คือคอยแล้วไม่อยากเลย
กินขนมอิ่มเลย
คือบ่อยากข้าว
มันเย็นก็อยู่ตูบได้อยู่ในเฮือน
โดยแต่คืนนี้
มันโล่งเลย
นี่นี่แล้วผู้คอยนอน วันเพลงบุญมีคอยนอน
นอน
นอนอยู่วางใด
บุญมี
เอายังมาปู
บ่มีหยังเลยนอนนี่เลย
โอ้กวดแล้วก็นอนโลด
กวดแล้วนอนโลด
โอ้ยบ่ยะบ่คายบ่ฮะ <coughs> บ่ซาบ่อืม
งามได้อันนี้บ่ล่ะ
งามบ่
งาม
งามข้อยได้แต่แต่เช้านี่ข้อยว่าอ้าตัวนงามเจ้าเฮ็ด
งามบ่
งาม
อืม
ใส่จั่งซี้นี่งามเลย
งามเรื่องที่งาม
งาม
บ้านนี้ได้เฮือนใหม่เลยดุกวดดุเมียนเด้อบ้านนี้เด้อ
ดุแล้วพาสิเฮ็ดแบบนั้น
บ่ให้หกได้
โดย
คือ
ให้เมียนเป็นระเบียบเรียบร้อย
คือบ่เห็นหอยบ่อนถมน้ำลายจะนั่งร้อยบานเฮ็ดได้คือสิมีบ่อนถมน้ำลายคือเฮือนหลังน่ะ
เฮือนหลังไผ
วะอะเด้เฮือนหลังเก่าหั่นเด้
บ่นี่
มันมันบ่ห่างเด้ว่าเจ้าสิดูคือสิมีหมองสมน้ำลาย
บ่ได้ยาก อืมบ่มีแล้ว
มันบ่มีโป่งเด้
อืมนี่ปอง ปองน้อยๆ
เดินเบิ่งพระปิว บุญมี บุญมี ตะเออะตะอาบุญมี บุญมี แต่เช้ามานี่มันนอนแล้วบ่นี่ลูกจ้ะนี่
นอนแล้วแต่เช้า
อืม
นอนกินข้าวแล้วอยู่ ลิ้น
แต่บ่ได้คิดอะไรมันงอแงบ่
โดยมันให้
มันหิวเนาะ
มันหิวข้าว
ว่ายสร้างมาเข้างานทอดสร้างเอ้ยยังยังกินข้าวบ่แล้วบ่สร้างนี่ว่าสิให้สร้างเข้างานได้นี่บ่แล้วบัดตีว่าบ่มีแนวเฮ็ดได้สร้างนี่ <coughs> แซวหยอกสร้างซื่อๆของไปกินข้าวแต่หึงแล้วมื้อนี้ก็พักไว้อีกเด้คือส่วนไม้ส่วนต่อไปนี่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 ที่เขาพันนี่จะเอาไปอ่อยไฟได้เสยได้นางร้อยนี่
โดย เที่ยวเลย เก็บเอาไว้
ก็ได้
นี่จะเก็บได้เสยได้นี่
เอาสิเอาไฟ
ก็จะบอกให้เก็บ
นี่
กินพอ
จะเอากระสอบหรือเอาธงยางนะมาเก็บใส่แล้วก็ไปไว้
ให้กระสอบ
ใส่กระสอบก็ได้
ให้กระสอบโลด
อืมใส่กระสอบรถเก็บรถ
ไปไว้อ่อยไฟ เวลาดังไฟมันจังติดง่าย
ฮะบ่สั่งบ่สั่ง
งูเลยงูกินเขียดเลยนี่งูกินกบเลยนี่
อยู่ไสน้อก็
บ่บ่
ปฏิบอกก็งอแงอยู่ตัว
อิตาปาด เออเด้งูเขียวบ่น่ะ
อืม
อุ้ยงูเขียวนางลอย
อยู่ไส
นี่เด้นี่
เจ้าเห็นไหม
อันเด้แม่น
อยู่ในงานะ
เอออยู่ในง่ายนี่เด้
บ่เห็นดอก เจ้าน่ะบ่เห็นดอก
เออหรือว่างูตัวนี้ฮ้องบ่
แม่นแล้วว่า
อันนี้
บ่มันกัดนั่นน่ะเขียด มันสิกินเขียดมันก็ฮ้อง
อืม
เขียดน่ะฮ้อง มันเจ้าฮ้องมันคือลงท้อง
เขียนนี่เขียนตัดปาดอืมเฮือนนางร้อยนี่สิมีระเบียงเด้อพี่น้องเด้อตามแบบน่ะเด้อแต่ว่าในแบบที่ให้เบิ่งน่ะบ่ได้มีระเบียงเด้อนางร้อย
บ่มีแต่ว่านี่สิเฮ็ดระเบียง
โดย
บ่าวลาวให้เฮ็ดระเบียงนี่เฮ็ดหอมนี่
โดย
บ่
กันลูกเจ้าเด้อ
แต่ FC เพิ่นก็บอกว่าให้เฮ็ดระเบียงเด้อว่ะบอกว่ามีมีเด็กน้อยยันตก
แม่น
เพิ่นก็เม็ดมาบอกบอกอยู่
หัวบันไดขึ้นเอาทางใดบาดนี้จะขึ้นทางใด
กายเอ้ย
แล้วนางร้อยอยากขึ้นทางไหนเพื่อน
จะขึ้นทางใด
ทางนี้
เฮ็ดคันใดขึ้นทางไหนทางหน้า
อันนี้วันนอน
ทางหน้าหรือทางข้างก็ได้ นี่ข้างทางนี้ก็ได้หัวบันได
ขึ้นทางนี้นะครับ
หัวคันไดนี่เฮ็ดทางข้างพี่
เฮ็ดทางนี้
ขึ้นไป
แม่นข้างนี้
มันจะงาม
ครั้งนี้เลยจ้ะ
นี่ เอาเฮ็ดระเบียงตัวนี้บ่มีให้ลงให้ขึ้นให้ลงทางเดียวพี่
โดย
พี่
ระเบียงที่ลูกจะกันลูกย่างยังจับระเบียงได้เด้
โดย
ดีใจเนาะ
ดีใจเนาะวันนี้
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้
ข้อยได้บ่คิดในใจเลยว่าบ่ลาวมาบ่มื้อนี้
แม่นบ่
อยากไปทางอื่นนะ
อย่าไปทางอื่นนะ
ย้านเจ้าบ่มา
ว่าจะไปเฮ็ดแนวใดซะเจ้าของเฮ็ดเอง
มัน
ดึงขึ้นโลด ไอ้เกิ่งดึงขึ้นบ่บ่จะดึงขึ้น
บ่เทิงพลอยมันอยู่หันอยู่
บ่พลอยมันปีนพลอยปีนจะดึงขึ้นโลด
มันสิน้ำบ่ถึงนะไดฝนตกอยู่
บัดสิบ่ถึงจะทันทีน้ำสิบกแหละ
น่ะ
โอ้ยเสื้อเริ่มดูเสียงกันดิ
ขนาดเกามื้อเช้านี้ข้อยสูบโอ้บ่แห้ง
เว้าคันว่าตกแล้งข้อยสิเชื่อเจ้าอยู่อันนี้ฮะ
มันเปิด
ยังบ่ได้แลกนี่ยังปัจจิว่าน้ำบ่ถึงเลย
นั่นดิ
สุดซื้อได้คนเปื่อยว่าหามาเปื่อย
ปานน่ะบ่ไอ้กึ่งคือสิเบิดไวแท้เฮ้ย
น่ะมันขึ้นน่ะน่ะ
น้ำคือสิแห้งไวแท้
หึ
คือคือคอมเราอะอันน่ะหอยมันปีน มันปกติมันบ่ได้ปีนเลยนี่
อืมคอยเว้าแล้วที่เช้านี่
เห็นบ่เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวลงไปก็เห็น
น้ำฮะ
บ่พลอยมันปีนหนึ่งหนึ่ง
บ่บอกพลอยนะ
บ่
เดี๋ยวเห็น
ไอ้หมอใส่ซื่อๆ
ไปแม่ไปกินเมียงมาหงไปไปบ่อยากบ่
เอาลูกกินน่ะเต้าระยะในเหาะโยนจากขนมลงเด้อ
เออ
มันเป็นคายหันแคบ
มันมันเป็นไข่มันสินอกนั่นให้กินขนมเด้อ
ไปกินขนมลายเด้ออีกไง
มีเงินไปหาหมออีกได้ฮะ
กินเมี่ยง กินเมี่ยงมังหุงตำมังหุงบ่
ได้หน่อยฮะ
เดาเมื่อคืนนี้มันไห้มันออก มันเหลือออก
หึ
มันหาก
อืม
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนเลย พอเพิ่งเว้าคอยบ่ได้นอนเลยลูกคอยเจ็บ
อืมนั่งนอนคือเก่า
นอนคือเขา
อืม
นอนลง
คอยว่าโอ้ยคอย
รับสดๆคือเก่า
หลับแล้วคอยนี่บ่ได้อะไรบ่ได้นั่งได้ลูกนี่เอาโอ้ยลูกสิเฮ็ดได้ได้ลูกก็เจ็บ
อืม
สิเฮ็ดได้ได้คอยบ่มีเฮ็ดเงินเนาะบ่มี
อืม
สิเฮ็ดได้ได้ไหนอุ่นมีกะว่าเนี่ย <laughs> กบอืมนี่แหล้วในลูกน้อยเลยมันยาก
ยากแนวใด
มันยากบ่มีเงิน มันเจ็บท้อง
อ๋อ เวลามันเจ็บมันเป็นแล้วบ่มีเงินเนาะ
มันไอ บ่มีเงินสิใช้บ่ลาวเอ้ยคือสิบอกว่า
อืม มันเจ็บมันเป็นแล้วบ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงินสิใช้แฮ่งลูกเจ็บเลย
แม่น
แบบนั้นเลยเบิ่ง
พ่อมันก็หาเงินบ่เป็นซ้ำเนาะ
บ่เป็นซ้ำ
เออ
ปักจะหาจั่งใด
อืมบ่จักทางสิหาพ่อมันก็นี่
จักสิหา
เดี๋ยวแล้วเฮือนนี่สิให้ไปเข้าโรงงานเตาถ่านคือเก่าหั้นแหละพ่อมันน่ะ เนาะ
โอ้ย
ไปเป็นลูกน้องเวียดคือเก่า <laughs>
ยังบ่มีเงินเลยเบิ่งหน้าตาลูกสิเฮ็ดได้ได้
สิ บ่สิให้ไอ้เกิงเงินเผาถ่านให้ดอกบัดแล้วเฮือนนี่ก็สิมาซื้อก็สิเอาไปขายต่อ ให้เจ้าเป็นผู้ผลิต
ก็เป็นคนขาย
อ่าเป็นผู้ขาย <coughs> ข้อยก็สิข้อยก็สิให้เจ้าสอบละ20,000ข้อยมาเอาฮอดที่
น่ะได้เห็นหลายคนจะเฮ็ดถึงจะบอกเนี่ยนะ
แม่นบ่
จะจะไปขายให้ได้เดี๋ยวว่าเรา
ฮะ
เห็นหลายคนเฮ็ดก็ยันรถเจ้านี่เต็มเรืออีก
บ่
อืม
อืม
บอละสิบบอละชาวบอละสิบสอบสาวสอบนี่
ก็มีตลาดออกเนาะ แบบมีแบบ มีบ่อนรับซื้อให้เขาแน่นี่เนาะ มีบ่อนส่งบ่อนหยัง
รถตัวกาเการถ
โดย
ก็ได้คือกันหักเว้าพื้นอันทางมันดีนี่ก็พอมาแก่อยู่ได้บัดเฮาแก่เมื่อมันก็โยกเยกโยกเยกรถหลุดไปนำแหละหลุดไปนำเพไปนำกระสอบมันไกลเด้
มันไกล มันไกล มันไกล
ทางบ่ดีมันเวลากระสอบถ่านเนาะเวลาทางมันน่ะ
ทางยากเลยเดี๋ยวนี้นะ
ให้มัน
ทางมันโยกนะ
ขนาดทางหลวงยังคุ้มบักลึกอยู่
บ่แม่นหยังหาย้านเขาติเวลาเราเอาไปขายแหละเฮ้ย
โด
มันจักหยัดบ่แน่นเพราะว่า
ทางมน มัน
คือรวมๆแท้กระสอบนี่เพราะว่า
มันบ่มี เรือรถทำมันไปไกล
อืมมันไกลนะก็มันไกลบ่ยากเด้
โด
หักคันมีนะ
แต่คันว่าเช้าเช้าๆนะฮะจะว่าสิเอานี่
เขาให้ไม่ชื่อน้ำเจ้านี่
สิสั่งโอ้ย
เผาโลดสิซื้อมาดังเอง
อืมคันซ้ำนั่นหันจากคันว่าซื้อเจ้าสิหับซื้อหันปะรถสิบล้อรถไปเอาโลด
ให้เอารถ10ล้อมาโลด
เออ
โอ้ย
หลายปานนั่นบ่อย่าไปเว้าคือบ่เห็น
สิเว้าสิเว้า
บ่บ่ละสามสิบบ่ละห้าสิบ
ไผคือบ่เห็น คือบ่เห็นผู้ใดเผา
โอ้ยเขาบ่เผาเด้เขาบ่มีคนสั่งเด้
อ่า
จ้า
คันมีคนสั่งนี่เออมันคือวันนี้ช่วยว่าไปเผาแล้วไปไปขายเขาไปขายต่อหันก็ช่ำขายอยู่บ้านคือกัน
กินคือกันนะเลย
แม่น มันยากได้เราเอาไปขายเองนี่
ไปกันอยู่ในบ้านนะโอ้ยขายกระหม่อง
โอ้ยอันนี้ไปขายไปขายอยู่เมืองพุ่น
เพราะว่าในเฮือนเขามันแปะทางเลย
เออ
เอาออกมาวางวางโอ้ยหน่อยโพด
โอ้ยบ้านมันเจ้ามันเป็นบ้านเจริญ มันมาคือเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าได้หมดเท่านั้นว่าจะเกะออก
แล้วบางทีเขาซื้อขึ้นเวียงจันทน์ไปเลย
วันนี้เขาข้าวชุบยาไปเข้าเขาข้าวชายเขาด้วย
ลุก
คันมีคอกไม่ได้เฮ็ดคอกมาใส่ถ่านแท้นี่เนาะ
งา
มาถ่ายคลิปแล้วก็แก่ถ่านเมื่อนำ
แกหามานำเอามาขายอยู่บ้านบ้านได้ค่าน้ำมันมาอีก
หยัดเมื่อแน่นๆหยัดเมื่อแน่นๆ
หาเงินค่าน้ำมันไปนำอีก
ว่า
มีประโยชน์อีก
เหมาะกับธุรกิจมืด
เคยเห็นมาแล้ว เคยได้นางลอย
ไปจับ
เผาถ่านขายนะเคยได้ได้สิข่อย
โดเคยแล้ว
เผาถ่านขาย
เพราะว่าไปเจ้าคอยกับเคย
เห็ด เห็ดเตาสองเตา
อืม
สองเตาสี่เตา
สองเตา
ขายไปหาซื้อข้าวพอได้กินกับลูกกับเมียนี่ถามนี่เด้
ห้าเตา พอได้กิน
อืมเราเราเรื่องทุกข์ทรมานนะครับเราได้เคยขายแล้วเนี่ยว่า ไปขายนี่จะได้อยู่บ่ไปห้าพันค่อยก็ขายตะกี้เลยชอบละสิบปีเจ็ดพันค่อยก็ขาย
เฮ็ดแนวใดไป ใส่หยังหาบไปบ่หรือแบกไป รถไถจะบ่มีเด้เจ้าใส่แนวใดไปขาย
บ่มีรถไถบ่มีรถไถ
อือ
ยืมรถไทยอ้ายนั่นแหละ
นะ
เออ ยิ้มรถอ้ายอะตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ดีนางลอยกุ้มใจหนักใจเนาะแต่ก็ดีใจก็มีเรื่องกุ้มใจอีก
ภูมิใจอย่ามามีแนวโมง
แม่นอิหยังไอ้นางลอยจะใส่พี่ช่าง
แนวกันเลย
เรียนในกัน
ยังกันอยู่บ่
โดย
กุ้มใจบ่มีแนวมุม
เอื้อยคอย เอื้อยคอยก็มีคือกัน
ฮู้ยานี่ปลุกคักอีหลีเนาะ
เดี๋ยวยาปลูก
กินแห้งอีหลียาอัน
เจ้าจะสูบใกล้ลูกจะลูกเจ้าสิเนาะมันแห้งอะไรล่ะ
ยาสูบยาเส้นนี่
พอเด็กน้อยนะหลับเต็มเต็มๆเลยนี่กันได้กินมันแห้งเด้
อ่าสบายดี สบายดี
สบายดีสบายดี
สวัสดีบ่าวลาว สวัสดีบ่าวลาว
นั่นน่ะ
โดย
สวัสดี
สบายดี
อืมอืมอืม
หมดมือมันนี่
โอ้โหคือฮอนอีหลีเนาะ
ฮ้อนอะไรจังเหรอฮัลโหล
คอยสิอาบน้ำมันจะไปใช้เนาะ
ไผอะน่ะ
อันในป่าอันน่ะในสาวเจ้าเลย
ไป
เดี๋ยวว่าลูกหาซั่นดอก
เอิ้นได้ไหม ให้เครื่องให้เขานะคืนหนึ่งสองคืน
ยัง
ไผ
แต่
น้าสาว
พี่น้องเขานะ
ยกมือใส่ติฮู้ฮู้อ่าเขาท่าให้นางลอยเอิ้นอยู่นางลอยบ่เอิ้น
เดียวอยู่เลยฮะ
อืม
เออ
เดียวเบิ่งสองเสือสามเสือ
กะเลียวเด้อป้าตัวเฮือนหลังบักใหญ่เนาะว่าซั่น
อยากเข้ามาเบิ่งเด้ว่ะ
เออ
เออ
ได้เฮือนหลังบักใหญ่แล้วว่าซั่น
บ่เออ
นางไปป้อนนะยังรอนอด้วย
บ้านได้อันนั้นนะ
เอา
โดนเอานั่นแหละ
พี่น้องเขาหั่นน่ะ
บ่เพิ่นอยู่บ้านใดพี่น้องเพิ่น
เดี๋ยวก่อนเขาก่อนเขาสับปืดเลย
อยู่ตรงกว้างนี้
อืม
เบียร์เลยเกิด
บ่มาแหวกันเนาะ
เขาเจ้ามาแต่ในเมืองนะหะเนาะ
โด
บ่กล้าแหวเลยเฮือนนางลอยเฮือนหลังใหญ่เลย
อืม
นางลอยก็บ่เอิ้นนี่นะ
เขาก็บอกกล้าไว้คือกันเลยผมขนาดเข้าไปกายมากายนะมีแต่ป่าอยู่อันนะน้องเบนนั่นแหละมาเวย
อืม
ขนาดเอื้อยคออยู่พุ่นอยู่ใต้พุ่นเอาพัวพัวคอยไปนี่ ดึงกันไดดึงกันได
ได้ได้
อันนั้น
ดึงคันไดขึ้นโลด
โดย
เออบ่ให้ขึ้น
อาแดงหันเด้จะมาทายดุดุบ่อาแดงหันตะกี้นี่
ตะกี้ว่าพื้นตะกี้
ดึงกันได้
แดงใส่
เอ้าจะว่า
มันกีตันตีในไกเลยกันเนี่ย
ยังก็ยังบ่เห็นได้เถื่อมั้ง
อืม
อ้าวจะมาทายหันเด้ตอนนั้นหันเด้จะมาทายนะเอื้อยคอยหันอยู่
สาว
เศร้าอย่าไปเว้า
ใต้
แดง
อย่า
แสดงนะบ่
ชาวแดงหัน
อย่าไปเว้าเศร้าเศร้าเศร้าอย่าเว้ามันอย่า
แนวนั้นแหละ
เรื่องของไฟของมัน
เรื่องอดีตเนาะ
แม่น
แต่เฮิงเลย
แต่เฮิงเลยอย่าไปเว้าป้าตัวฮ้อนดิบ่ล่ะบ่ฮ้อนบ่
เดี๋ยว
ฮ้อนนั่นแหละเริ่มฮ้อนน่ะบัดลมมาก็คือเย็นบัดบัดมันเอามาแล้วก็ฮ้อน
อ่า
เบิ่งหาเหือออกอยู่บ่หานางบุญมี
โอ้บ่ว่า
เหือหัวออกบ่
ออกเลย
มันเด้
โด
เออ
เต็มโหลด
ไป
ไปไปสะลงไป
ลงลง
ไปไปไป
เอาอบเลยเฮ้ย
กินข้าวแล้ว
จะเรามาเรากินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบ่บ่ล่ะ
ยังนี่ไฟขึ้นไฟลงอย่างนี้นะ
บ่ นั้นได้กินข้าวดอกไป
ยังบ่ได้กินข้าว
ไฟลงแล้วก็ไฟขึ้น
อ้าวก่อนนะ
เอ้า อ่า
ผักกะลิบะนี่ซ้ำสิเต้นซ้ำสินั่นอยู่มันแหน
คักไอ้นี่เฮือนเฮือนหลังนี้
เนาะผักกะลิ
จำชินอน
เพิ่นว่าสองโมงสร้างเพิ่นสิขึ้นเพิ่นว่ายังให้แดดเพิ่นว่า
ซ้ำสินอน กิ้ง
บ่ไหวบ่
บ่ไหว
นอนกิ้งอยู่
เมื่อกี้นี่เขาก็นอนลิ้นอยู่นี่
อืม
ยังแดด
บ่แม่นสินอนละลีลิ้น
นอนอีหลีนอนอีหลียังบ่ได้เนาะ
ย่าน ย่านหน้ามืดเนาะ
บ่
นอนหลินก่อน
นอนลิ้นก่อน
อืม
มื้อแลงนี้เขาชินอนลิ้นนี่ฮะ
ไว้ก่อน
เออ นอนโลดให้นอนก็นอนเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนางลอยเออ
อืม
ให้มันแล้วให้มันให้มันแล้วให้มันทั่วก่อนจึงนอนละลีขึ้นเฮือนขึ้นชานก่อนถึงไปนอนลิ้น
เอาได้เลย อยากให้ดอกง่าย
เออโอ้ไปเอาไว้ในเฮือนเขาเนี่ยนุ
ไม่ใช่
เฮือนสอง
เออไปแล้วแหละเอาใส่ก็ไว้โลดโอเคเดี๋ยวไปน้องเลยเราก็สิได้จบคลิปไปซ้ำนี้เนาะโอ้ยขอโทษขออภัยขอบคุญขอบคุณ FC เบิดทุกผู้คนหิวข้าวแล้วกระเพาะก็จะขึ้นนะมันแน่นมันเอื้อมพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้ออยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือหลังเก่าอันนั้นคือหลังใหม่เนาะสำบายดีสำบายดี